เราต้มกระดูกหมูมาจน กระดูก เนื้อเปื่อยแล้วนะคะ ใช้เวลานานพอสมควร เราก็คอยสังเกตเอาว่ามันเปื่อยแล้วเราก็จะใช้ได้นะคะ ตอนต้มเราก็จะใส่ตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ข่าค่ะ แล้วก็รากผักชี เกลือเล็กน้อยนะใส่เกลือด้วยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ กระเทียมทุบ นะคะลงไปค่ะ กระเทียมนี่ใส่ทีหลังเพราะว่ากระเทียมก็จะสุกง่ายนะคะ หลังจากใส่กระเทียมแล้วเราก็จะใส่ซุปก้อนหมูค่ะ1ก้อนนะคะ เรามาปรุงต้ม เล้งหมูกันนะคะ น้ำร้อนๆเลยค่ะ <laughs> น้ำต้มร้อนๆแล้วก็จะใส่น้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลา น้ำมะนาวค่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หอมสดค่ะ ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ผักชีหอมด้วยนะคะ ก็จะเอาน้ำต้มกระดูกหมูร้อนๆนี่ตัก ใส่นะคะ แล้วก็จะตามด้วยพริกแล้วแต่ความชอบนะคะใส่ มากก็จะเผ็ดมาก วันนี้kunya channel ได้เล้งหมูที่มีเนื้อติด นะติดเยอะนะคะ เรามาลองชิมดูนะคะ ได้ที่เลยค่ะ อร่อยมากเลย